เตรียมวิ่งนะ
ฮะ
วิ่ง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 
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วโอ้โหพับเอ้ย ไอเวน
ระยะไม่กว้างพี่
ดีไม่ปาติดหัวพี่นะ
รับนะ
รับนะ
พี่โยนติดหัวมันนะ
รับนะ อุ้ยไอเวนเอ้ย
เออ
ยอดเลย แม่งเอ้ยอยากถึง
ไม่หมดด้วย
ไม่หมดด้วย ครับไม่ตั้งป้อมปืนหน่อยเหรอ
เออเพราะปืนคูลดาวอยู่พี่
ถึงปะวะ โอเคน่าจะลงรูอยู่ โอเคลง
โอ้สวยพี่โอ้โคตรแม่นอ่ะ
ไปเลย <laughs> เหี้ยโดนได้ไงวะ
มันเรียกเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ย
ในเวลาของป้อมปืน
มันปาข้างๆไม่ได้เว้ยมันมันมันจะ
ใช่พี่มันไม่เข้า
พับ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 สวยแล้วพับ